ครับก็ได้เป็นปลาช่อนนะครับใช้ไซส์กำลังดีเลยนะครับไซส์น่าจะโลนึงได้นะฮะตัวนี้ นะครับตัวนี้กินอ๊อดจั๊มพ์นะครับ เข้าเต็มๆนะฮะ เข้าเต็มๆ2ตะขอเลยนะฮะตัวนี้ วันนี้นะครับเอาคันมาทดสอบให้ลูกค้าดูจากยี่ห้อ Scorpion นะครับรุ่น VISA 6.0 นะครับเป็นคัน6ฟุต ใช้งานกับหมายปลาช่อนบ้านเรานะครับน้ำท้องนานะครับสระน้ำใกล้ๆบ้านเงี้ยถือว่า ใช้ได้ผลดีนะครับก็เหมาะสำหรับที่จะมีติดตัวไว้รุ่น VISA นี้นะครับมีทั้ง สำหรับรอกเบสแล้วก็รอกสปินก็มีนะครับ รุ่นนี้จะเป็นด้ามก๊อกด้วยนะครับด้ามก๊อกเคลือบนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ วิธีตีนะครับวิธีตีเหยื่อผิวน้ำนะครับก็อย่างกับเหยื่ออ๊อดจั๊มพ์นี่นะครับก็มีนานา ทำคลิปไว้เยอะแล้วนะครับโดยเฉพาะเจ้าของแบรนด์เลยนะครับก็เป็น นาเป็นหนึ่งนะครับ ก็ทำคลิปไว้ให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับผมเองก็ศึกษาจากในchannel ของนาเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ก็ วิธีตีนะครับเราก็ดูหมายนะครับตรงนี้ บริเวณที่มีต้นกกผมก็เดาว่าน่าจะมีปลาอาศัยอยู่นะฮะตี เลียดมากับ ต้นกกนะถ้ามีตัวนะครับไม่น่าที่จะรอดนะครับ ทนต่อแรงยั่วยุของเหยื่อไม่ได้นะฮะก็จะต้องออกมากัดนะครับเห็นชัดเจนเลยว่าออกมาจากป่ากกเลยนะฮะป่าต้นกกเนี่ยออกมาเป็นแล้วก็งับเหยื่อเลยนะฮะจริงๆสระนี้มีคนมาตีเยอะมากนะครับชาวบ้านแถวนี้มาตีกันค่อนข้างบ่อยนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวก กบยางอะไรเงี้ยฮะเลยจะต้องแบบลองเปลี่ยน action ดูบ้างนะฮะเพราะว่าปลาอาจจะเคยชินหรือปลาอาจจะเคี่ยวแล้วนะฮะก็ต้องลองกันไปนะฮะ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปหามาใช้กันนะครับ Scorpion VISA นะครับ weight 6 12นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับก็ใครอยากได้ก็ลองไปซื้อดูนะครับโอเคสุดยอดเลยครับ